ก็บอกว่าจะรับผิดชอบแต่เขาไม่ดำเนินการเขาก็นิ่งเฉย
ครับ
ค่ะ
แล้วทำไมไปค้ำประกันให้เขาอ่ะ
ก็ตอนตอนนั้นนะคะค้าขายด้วยกันอยู่ที่อำเภอกันทรารมค่ะ ก็เลยรู้จักกัน
ค้าขายกับใครกับเขาหรือกับแฟนเขา
ค้าขายกับแฟนเขาค่ะ
กับแฟนเขา
ค่ะ
เรารู้จักกับแฟนของได้ดาบคนนี้นะ
ใช่ค่ะ
เป็นเพื่อนกัน
ก็
รู้จักไหม
ก็รู้จักกันไม่ได้เป็นพ่อเขารุ่นน้องนะคะ
แล้วแล้วรู้ไหมการการไปค้ำประกันเนี่ย เราจะต้องรับผิดชอบ
รู้อยู่ค่ะ ก็ตกคือคือครั้งแรกก็ตกลงกันอย่าให้พี่เดือดร้อนนะเขาก็บอกรับปากเพราะเขาอยากได้คนค้ำใช่ไหมคะพอนานมานานมามันก็เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาค่ะ
แล้วได้ไปร้องเรียนผู้บังคับบัญชาในดาบไหม
เคยไปสามผู้กำกับค่ะ แต่ตอนนี้ย้ายไปหมด
สามผู้กำกับคือสามสามคน
ใช่ค่ะสามคน
คดีไม่คืบหน้า
อืม
คดีไม่คืบหน้าเลยค่ะ ก็วางไว้ที่โต๊ะ
ไม่มันเป็นคดีเหรอเราแจ้งความเขาเหรอ แจ้งความเอาเอาผิดกับในดาบไหมถึงบอกคดีไม่คืบหน้าเนี่ย
คือคือคดีไม่ไม่คืบหน้าเราเราก็ไม่ได้แจ้งความค่ะ
เออ
เสร็จแล้ว
ไอ้ผู้ผู้กำกับผู้บังคับบัญชาในดาบเขาว่าไงสามคนเนี่ย
เขาก็บอกว่าจะช่วยจะคุยเบื้องต้นให้ พอไอ้ผู้กำกับท่านท่านท่านที่สี่คือพลตำรวจเอกทัศพงศ์คมมา
อ่า
ท่านท่านก็ให้คำแนะนำบอกว่าจะคุย จะพูดจะคุยให้จะให้หาเงินมาช่วยเขาก็รับปากไว้ แต่ตัวเขาน่ะ
แล้วแล้วแล้วเขาได้เรียกในดาบไปตักเตือนหรืออะไรไหมได้คุยเรื่องนี้ไหม
คุยค่ะคุย
หรือเขาบอกว่าเป็นเรื่องส่วนตัวหรือยังไง
ก็มันมันมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวมั่งแต่แต่มันก็ต้องช่วยป้ามั่งออกมารับผิดชอบมั่งท่านผู้กำกับคุยนะคะ
เออ แล้วเอ่อเห็นบอกว่าเคยไปร้องเรียนที่ไหนศูนย์ดำรงธรรม
ศูนย์ดำรงทางศรีสะเกษเขาก็แค่ให้คำปรึกษาค่ะ
ให้คำปรึกษาว่าไงอ่ะ
ให้ก็ให้คำปรึกษามันมันเหมือนเป็นเรื่องส่วนตัวใช่ไหมคะก็คุยกันเบื้องต้นก็คือคุยกัน
เออ เออ
ค่ะ
ทนายประจำศูนย์ดำรงว่าไงนะ
เขาก็
เฮ้ยเบาๆสิ
ให้ไปคุยกันพูดคุยกันนะคะ มีอะไรก็คุยกันเขาก็มีเงินเดือน ส่วนป้าไม่มีเงินเดือน เป็นชาวไร่ชาวนาธรรมดา
เออ
เขาก็เชยมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
แล้ว
ไม่มารับผิดชอบไม่พูดอะไรเลย
ทนายธนาคารเขาเรียกเรียกเรียกเท่าไหร่เรียกเท่าไหร่ตอนเนี้ย ที่จะยึดบ้านเนี่ย
ก็
เรียกเท่าไหร่ครับ
ล้านห้าค่ะ
ล้านห้า
ใช่ค่ะ
เอกสารที่ลูกสาวถือคืออะไรคะ
เอกสารไหนครับคุณป้า
เอกสารของบ้านค่ะ อันนี้คือเอกสารของบ้าน
รถรถมันคันเท่าไหร่รถมันคันเท่าไหร่
บอกรถรถรถเท่าไหร่ครับ
ถึงมาเรียกล้านห้าเนี่ย
รถเหรอคะ
รถที่เราไปค้ำประกันน่ะ ราคาเต็มมันเท่าไหร่ เป็นรถอะไร
รถปิกอัพค่ะ
ปิกอัพ
ค่ะ
ราคาเท่าไหร่ ที่เราไปค้ำประกันเรารู้ราคาไหม
ตอนนั้นใช่ไหมคะ
ตอนที่ซื้อที่เขาซื้ออ่ะ แล้วเช่าเข้าไฟแนนซ์อ่ะ
เราก็ไม่จำไม่ได้ค่ะ
จำไม่ได้
ใช่ค่ะ
แม่นี้บังคับคดียึดทรัพย์ ใครกับใครอะคะที่เราจะเดือดร้อนตอนนี้คืออะไร หมายจะโดนยึดอะไรคะนี่คือหมายอะไรคะยายอธิบายนิดนึงค่ะ
ยึดไปแล้วใช่ไหม
นายึดไปแล้ว อันนี้คือที่บ้านค่ะ อันนี้คือที่บ้าน
ไม่ถึงทรัพย์ไม่พอไม่ถึงทรัพย์ไม่พอกับหนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ห้าไร่เลยนะ
เท่าไหร่ห้าไร่เป็นเงินเท่าไหร่ครับคุณป้า
เออ
ห้าไร่ที่มีชาวบ้านเขาซื้อไปน่ะสองแสนกว่าค่ะ
ไร่ไม่รวมกันที่ของคุณป้าถูกยึดนะครับ เป็นเงินตีเป็นเงินเท่าไหร่ครับ
ที่ที่เขาตีมาในนี้ค่ะ ประมาณล้านห้าค่ะ ที่เขา
ค่ะ
ครับล้านห้าใช่ไหม
ตีในในเอกสารนี้นะคะ
มูลค่าหนี้เนาะแต่ทรัพย์ไม่พอ
ค่ะหนึ่งล้านห้าแสน ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วทีนี้พูดคุยเฉยๆเนาะไม่เคยมีการทำสัญญาตกลงกันใช่ไหมว่าดาบจะมาใช้หนี้เราไม่เคยมีสัญญาตรง
อ่า
ไม่ไม่ไม่ค่ะ
นี้
ก็คือคุยคุยกับห้องผู้กำกับ
ครับ
ว่าจะรับผิดชอบโน่นนี่นั่น
ครับ
เดี๋ยวผมจะติดต่อไปเดี๋ยวผมจะโน่นเขาก็อ้างออกไปใช่ไหมคะ
เออเออ แต่ไม่ทำเป็นลายลักษณ์อักษร
สาม
ไม่ค่ะไม่ได้ทำลายลักษณ์
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
อ๋อ
อักษร
สามผู้กำกับผ่านไปผู้กำกับท่านท่านท่านที่สี่ก็เลยลงบันทึกประจำวันไว้ค่ะ
อ๋อ นี่ใช่ไหม
แล้วแล้ว
คือลงบันทึกประจำวัน
เรากลัวตอนนั้นตอนนี้คือกลัวจะไม่มีบ้านอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่
ครับกลัวไม่มี
เราเดือดร้อนมากเลยค่ะ
ตอนนี้จะมายึดเพิ่มไง
เดี๋ยวไปยึดเพิ่ม
เออ
ยึดที่นาไปแล้ว ตอนนี้เหลือจะมายึดบ้านอยู่
เหลือแต่บ้าน อ่าถ้าบ้านถูกยึดไปอยู่ไหนฮะ
ลูก ไม่อยู่ไหนล่ะคะ ไม่มีที่อยู่
อ๋อ ไม่มีที่อยู่
ลูกก็ป่วยไม่สบายนะคะ
เป็นอะไรครับ ลูกสาวเป็นอะไรครับลูกเป็นอะไรลูก
อ่าเดี๋ยวเอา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 มาพูดหน่อยครับอ่า
หนูอยากขอความใจยังไงบอกเลยลูก
อ่าบอกอยากให้ช่วยให้ยินยอมให้ช่วยใจ
คืออ่าหนูเป็นมะเร็งค่ะ
พูดดัง ๆ ครับ
เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายค่ะ
อ๋อเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย
ก็คือตอนเนี้ยรักษาอยู่ก็คือคีโมสลับกับฉายแสงค่ะ ต้องต้องทำงานรับจ้างรายวัน ก็คือถ้าวันไหนคือเหนื่อยหรือว่าไปทำงานไม่ไหวก็คือไม่มีรายได้
ขอขอโทษนะ เป็นมะเร็งส่วนไหนของร่างกาย
มะเร็งต่อมน้ำลายค่ะ
ต่อมน้ำลายนะ
ค่ะ
ระยะสุดท้ายครับ
ห่วงแม่
แล้ว
ใช่
เราเรารู้เรื่องของของแม่ไหมที่ที่ไปค้ำเนี่ย
รู้รู้มาตลอดรู้มาตลอด
แล้วเราพยายามช่วยมาตลอดใช่ไหม
ใช่ใช่.